ใช่ไหม
มาปะเนี่ยกูจะบอกว่ามึงโสดก็ไม่ได้เดี๋ยวแฟนมาปะ
น่าจะใช่นะ
ไม่ได้มาอ้าวโสดนะครับวันนี้โสดแต่ตองโสดนะ <laughs>
ก็ระหว่างที่รอ
ครับ
คนที่เกิดวันนี้
ครับผม
มันจะมีมาอีกไหม
จะมีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหม
ประกาศงานก่อนแล้วกันนะฮะวันที่4 มกราเนาะฮะ
ครับผม
เอาวันที่4 มกรานะครับก็สุพรรณบุรีเลยนะฮะกับสาวเมืองเหนือ
สาวเมืองเนอ
นะครับผม นะครับแล้วก็วันที่18นะครับ18 มกราคมก็นู่นเลยครับโคราชนะครับโคราชบ้านเองนะครับ กับอ้นฟินิกส์นะครับผม18 มกราคมสถานที่เดิมเลยนะครับณจุดกลางเต็นท์เขาใหญ่นะฮะ แล้วก็ จากโคราชเราไปนู่นเลยครับชลบุรีนะครับ ก่อนทางเข้าพัทยานะครับกับงานนานายแหลมฉบังนะครับวันที่25 มกรานะฮะ วันที่เสาร์นะครับอาทิตย์หน้านี้แล้วนะฮะ วันที่เสาร์21 ธันวานะครับกับน้องเขื่อนคลาสสิกเพชรบุรีนะฮะ ไปเจอกันได้นะครับกับงาน น้องเขื่อนคลาสสิกเพชรบุรีครับผม
นะฮะเราขอประกาศนิดนึงนะท่านใดนะฮะพบพวงกุญแจนะฮะรูปหอยนะฮะหอยโข่งหรือว่าหอยอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าเพื่อนๆพบนะฮะ ขอนำมามอบบนเวทีด้วยนะครับเพื่อนๆเราทำกุญแจหายนะฮะเป็น Honda นะฮะเป็นรูปหอย นะขอเชิญพี่อุ้มขุนแผนสุพรรณด้วยนะมาตรงนี้ด้วย นะฮะยินดีต้อนรับพี่ตีเสือกุยนะฮะ
ก็นะฮะเราที่เห็นเราสองคนนะครับขึ้นมาขัดจังหวะนี่ฮะก็นิดนึงนะฮะ
ครับผม
เราจะมีการแจกรางวัล
แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวเรามันต่อให้แน่นอนเพราะว่าเห็นแล้วเพื่อนๆน่ารักมากเลย
จะแจกอะไรครับวันนี้จะแจกอะไรฮะ
วันนี้เรายังจะมีอีก2คันด้วยกันนะฮะรถหางบัตรของเรายังมีอยู่อีก2 คัน
อ๋อมีรถอีก2 คัน
2 คันนะวันนี้เราแจกถึง 3คัน
นะครับพร้อมกับรางวัลอะไรนะรางวัลมาไกล
รางวัลมาไกลรางวัลมาใกล้ ฮะ
แล้วมาทำไม
มาทำไมมึงมาทำไมเนี่ย
รางวัลมาไกลนี่แบ่งเป็นภาคไหม
1,000 บาทครับรางวัลละ 1,000 บาท
มีเป็นภาคใช่ไหมฮะ
ภาคเหนือครับผม3ภาค4ภาค
เหนืออีสาน
ใต้
ใต้ตะวันออก
ตะวันออก
สี่ภาคนะฮะ
ตกมีไหมถ้าตกก็พม่ามีใครมาจากพม่าบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
ถ้ามาเดี๋ยวจะแจก พี่อุ้มคุณแผนสุวรรณ
ตลกหรือกวนตีนวะเนี่ย กูไม่เข้าใจว่ามึงตลกหรือกวนตีน นะครับขอเชิญพี่อุ้มนะครับพี่อุ้มขุนแผนสุพรรณนะครับ มาแล้วครับมายืนหล่อบนเวทีแล้ว
โอเค
นะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะแจกอีก1คันก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกเบรก2เราจะแจกอีก1คัน นะฮะอย่าเพิ่งรีบกลับกันนะฮะเรามีรถรางวัลอีก2คันนะครับพี่วา วันนี้พี่วาอยู่กับเรานะฮะยันเช้านะฮะไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆที่ไม่รีบกลับเดี๋ยวนั่งคุยกับพี่วายันเช้าเลย
อ้าวมันมี3ภาคก็มาถ้วยมึงเยอะจังครับ อ๋อมีมาเยอะด้วย
วันนี้เราแจกสะบั้นเลยเดี๋ยวจะมี
เรามีรายชื่อคร่าวๆไหมฮะจะได้ไม่เสียเวลา
ภาคเหนือผมคิดว่านะฮะที่ผมสัมผัสเมื่อวานนี้
ทำไมต้องคิดนะครับมึงอย่าคิดสิครับ
ผม ภาคอะไรนะเชียงรายละเชียงรายมีใคร
เชียงรายนะครับ ถ้ารู้ตัวนะครับเตรียมตัวเลยนะครับใครรู้ตัวมาจากเชียงรายนะฮะ
ถ้ามีใครไกลกว่าเชียงรายนะฮะ
มา standby รอได้เลย นะฮะ
ก็มานะครับ
ภาคตะวันออกนี่ก็ต้อง ระยองกับจันทร์เนาะ
ระยองกับจันทร์นะฮะ
ระยองมาแน่ๆแต่จันทร์ผมไม่แน่ใจนะฮะจันทร์มีมาไหม
ระยองมาหลายกลุ่มเลยนะครับ
ถ้าจันทร์มีมาเลยครับ อีสานนี่ผมรู้แน่นอนเลย
รู้ยัง
รู้เลย เก่าเก็บแน่ๆ
<laughs> เก่าเก็บใช่ไหม
ไม่รู้แกยังมีสติอยู่เปล่า พี่เข
<laughs> นะมีเขตเก่าเก็บ
ตยังเมาอยู่ในงานหรือเปล่าครับ
ถ้าไม่ได้สติแล้วก็เรียนเชิญท่านสมาชิกช่วยพามาด้วยแล้วกัน
รู้สึกว่าจะมาคนเดียว
<laughs> มาคนเดียวใช่ไหมอ๋อ
ใช่ พี่เขตเก่าเก็บบุรีรัมย์ผมคิดว่าน่าจะไกลสุดแล้วแหละ
สองคนใช่ไหมนะฮะ ตอนนี้มี4คนแล้วนะครับ เพื่อนๆที่มีวันคล้ายวันเกิด13
มีครับ
14มีอีกไหมครับผมเรียนเชิญด้วยนะฮะ เรามี มาร่วมเป่าเค้กกันนะฮะเป่าเค้กกับเป่าเทียน
คนที่เกิดวันที่13 4นี่ได้คนละเท่าไหร่2 ล้านหรือ4 ล้าน
2 ล้าน2 ล้านราง
2 ล้าน
วัลที่หนึ่ง
งานนี้แม่งใหญ่จริงๆให้คนละ2 ล้าน
<laughs> ไม่ต้องห่วง
สุดยอดแล้ว
มางานนี้ไม่ต้องกลัวเราคืนกำไรให้กับพวกคุณแน่นอนนะสำหรับเพื่อนๆนะฮะ
อะไรนะ
แล้วก็เพื่อนๆนะฮะ นังหยกนะฮะ มีหางบัตรมาหย่อนเลยไงเพื่อนๆนะครับ หางบัตรนะฮะที่ยังไม่ได้หย่อนนะฮะมาหย่อนด้านหน้าเวทีเลยนะครับผม
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน คนที่เกิดวันนี้ครับมายืนนี่เลยครับมายืนนี่เลย นะครับ ถ้าถือใบเกิดมาเอาใบเกิดมาโชว์ด้วยครับ
นะครับผม ขอบัตรประชาชนด้วยนะฮะผม
ไม่ ผมกวนตีนเฉยๆพี่
แล้วก็แลกของที่ระลึกนะครับ
ผมรู้อยู่แล้วไม่มีใครพกเลย
เพื่อนๆที่นำของที่ระลึกมาจะแลกนะฮะเวทีเล็กเลยนะครับตอนนี้มีทีมงาน standby รอแลกอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่ทราบว่า เพื่อนๆที่ได้รับรางวัลรถนะฮะในการประกวดรถ
โอ้ก็
นะฮะไปรอรับด้านโน้นเลย
บอกให้เก็บให้ผมชุดนะฮะผมยังไม่ได้ไปแลกครับเพราะผมอยู่นี่ของผมอยู่นี่
โอเคโอเคนะครับผม
พอรู้สึกว่ามาเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาก็มาให้ผมเหมือนกัน
ครับ นะฮะ ก็คือกลับไปตอนไหน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้สะสางหนี้สินกันเลย
เดี๋ยวจะเป็นตัวยูตัวยูพี่ขอเป็นตัวยูได้ไหมคืออย่างเงี้ยมันถ่ายรูปไม่เห็นแม่งเห็นแต่หัว
อ๋อ พี่วา เดี๋ยวเจอ101
101 7ย่านน้ำ
101 ภาคอีสาน
ไม่บอกผมเพื่อบอกผม
นะฮะ
คืออะไรบอกผมว่า101แค่เนี้ย
101มาแสดงตัวว่ามาไกลจากภาคอีสานนะ
อ๋อมาไกล มึงบอกผมสิครับ มึงใกล้กว่าบ้านกูอีกนะ
นะมีใครไกลจากร้อยเอ็ดอีกไหมนะเดี๋ยวมา standby ด้านข้างเวทีก่อนเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยว เรามาดูกันนะฮะ แล้วโหย
พี่ครับปิดไฟให้ด้วยครับปิดไฟด้วยครับ
ปลื้มใจนะ
ปิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ
ขอ follow ต่ำลงหน่อยโอเค thank you
ไฟ follow หันไปที่อื่นเลยพี่
teacher นะ
หันไปเชียงใหม่เลยไฟ follow
ครับผม thank you teacher นะฮะ ครับเรามาร่วมกัน อวยพรวันเกิดนะฮะร้องวันเกิดให้กับเพื่อนๆเราที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 13 14 นะครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you
<laughs>
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
Day, day, you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง
day to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you
มึงลอง Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับสำหรับเพื่อนๆเรานะที่เกิดวันที่
Happy birthday to you.
13 14 นี้นะครับ พี่วาต่อเลยแห้งแห้งก็แห้ง
ก็นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เกิดวันนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผมขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองพวกคุณทุกคนนะครับและก็คุ้มครองเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนด้วยครับผม ไม่ใช่หวยครับไม่ใช่หวยพี่เดี๋ยวตำรวจจับลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ <laughs> ฮะ เอาเปิดไฟได้เลยครับเปิดไฟได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับนะฮะน้องจอมปู่เจ้าฟ้าระยองด้วยนะครับผม
ยัง เอาเมื่อกี้จุดแล้วเหรอ
เดินทางมาน้องรักคนนี้น้องรักคนนี้นะฮะ ระนองนะครับปู่เจ้าฟ้ามาแล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้เกิดผมอยากได้ลอตเตอรี่บ้างได้ไหมเนี่ย
นะฮะยินดีต้อนรับด้วยน้องโจนะฮะ
อ่ะ เดี๋ยว
น้องจอมปู่เจ้าฟ้าระนอง
พี่หมอ อวยพรให้ก่อนดีกว่าในฐานะเป็นเจ้าภาพ
นะครับ ผมหมอโมดสามพยาเกษมครับ ขออวยพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ช่วยดลบันดาลให้ พี่ๆเพื่อนๆที่มีวันคล้ายวันเกิดและเมื่อวานนี้นะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ รวยรวยเฮงๆ ทุกคนนะครับผม แล้วผมขอให้ เจ้าของวันเกิดกล่าวอะไรกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมคนแรกเลยครับ
ขอบคุณมากครับ ที่อวยพร
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เดินทางกลับปลอดภัยครับวันนี้
เจ้าของวันเกิด
ขอเสียงกลุ่มตะโกสูงคลาสสิกหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเคนะครับผม ขอบคุณน้องชายนะฮะหมอโมดนะครับผมพี่อุ้มคุณแผนสุพรรณบุรีขอเสียงชาวสุพรรณที่หลงเพชรบุรีหน่อยครับ ขอบคุณนะพี่น้องชาวเพชรบุรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นประจวบชุมพรนะฮะ แล้วก็ นครศรีพี่เอกแล้วก็ทางช่างไอนะฮะสุราษฎร์ทุกที่เลยที่ลงมานะนครปฐมนะฮะสุพรรณวันนี้ก็ลงมาเยอะ ขอบคุณหมอนะน้องชายคนนี้นะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะดูว่าวันเกิดพี่เมื่อคืนเนี้ยก็เต็มที่เลยเราไม่ติ้งกัน ขอบคุณนะฮะ7 ปีครั้งที่2นะ งานเพชรบุรีอ่ะไม่ใช่ชั่วโมงนี้จัดยากมากเลยแต่พวกเรามาช่วยกันนะ วันนี้พี่อุ้มขอขอบคุณตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเอาเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้เค้กมากมายเลยตั้งแต่กลุ่มตั้งแต่เบิร์ดอูเรือนะฮะอ่านละคังทองนะครับผม แล้วก็เก่งของเมืองเลนนะครับนครปฐมนะฮะ แล้วก็ น้องขามคลาสสิก แล้วก็น้องชายคนนี้นะฮะงานดีๆวันนี้ขอบคุณพี่พิธีกรทุกคนแล้วก็ที่ร่วมงานวันนี้ ขอบคุณ นักดนตรีขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับผมงานวันนี้นะพี่น้องนะพี่อุ้ม คุณแผนสุพรรณบุรีขอครั้งเดียวแหละ ไม่จะไม่ขอแล้ววันนี้มันเกิดพี่ด้วยนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ เรารักพ่อนะ เราก็เห็นแล้วว่าก่อนเปิดงานมีอะไรหมอคุยกับพี่เยอะนะ เพชรบุรีจะได้เกิดต่อไป แล้วรณรงค์หน่อยไอ้พวกจัดงานข้ามจังหวัดนะดังๆหน่อยดิ ขอคัดค้านเลยพี่อุ้มคุณแผนขอคัดค้านทุกคนเลย นะ จังหวัดใครจังหวัดมันนะวันนี้หมอทำดีแล้วแล้วจัดยากมากเพชรบุรีขอบคุณหมอโมดนะวันเกิดพี่อุ้มขอให้ น้องๆทุกคนที่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ตั้งแต่เมื่อวานเนอะถึงวันนี้ขอให้กลับไปร่ำรวยทุกคนเลย เดี๋ยวช่วงนี้ขอให้หมอกล่าวอะไรหน่อยขอบคุณพี่น้องครับ สุดยอดครับผม
นะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ น่ารักกันทุกคนนะครับก็วันนี้ ขอให้เรา มีความสุขแล้วก็เต้นให้มีสนุกนะครับ แล้วก็ผมขอฝากด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอให้เรานะครับ จัดงานแล้วก็ราบรื่นได้เรื่อยๆ แล้วก็อนาคตเพชรบุรีของเราก็จะสามารถจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไปอีกได้นะครับ ขอให้เรารักษาบรรยากาศแบบนี้ให้ได้นะครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ปรบมือดังให้หมอโมดหน่อยครับผมสามพยางค์คลาสสิกสุดยอดแล้วครับผมครับ
นะครับก็นะครับขอบคุณสามพระยานะฮะที่มีกิจกรรม
นะฮะตอนนี้ก็ท่านใดนะฮะเพื่อนๆนะที่คิดว่ามาไกลจากภาคอีสานนะฮะก็มา standby ทางด้านนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้มี101แล้ว standby ภาคเหนือนะฮะมา standby ด้านนี้ด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆคิดว่าท่านมาไกลนะฮะตอนนี้ภาคเหนือก็มีเชียงรายแล้วนะครับหนึ่งกลุ่มนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ อีสานนะฮะกลุ่มอะไรเอ่ยมาจากไหนเนี่ยจังหวัดเลย
เดี๋ยวนะครับสำหรับคนที่มาไกลนะครับเรามีทั้งหมด3ภาคนะฮะถ้ารู้ตัวมาไกลนะครับผมมา standby รอข้างๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราใช้เสียงโหวตแล้วกัน
ครับผม ได้โอเคนะฮะตอนนี้นะครับก็พี่จากกลุ่มขุนแผนสุพรรณนะฮะพี่เขามีพระจากขุนแผนนะฮะมามอบให้กับหมอโม่นะครับขอเรียนเชิญนะฮะขอบคุณมากนะฮะ
ขอเสียงตบมือนะครับ นะครับพี่เกี้ยงนะครับขุนแผนสุพรรณนะครับ
จากเกี้ยงนะฮะ โอเค
มีของดีเมืองสุพรรณนะครับ
ของดีเมืองสุพรรณนะฮะขุนแผนใช่ไหมพระขุนแผนพระพุทธรูปนะฮะ
ขอเสียงตบมือหน่อยเร็วขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เกี้ยงนะครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียง น่ารักมากครับเพื่อนๆน่ารักมากเลย
ถ้าจะให้ดีนะเผื่อมาสัก2 องค์เนาะ
<laughs> นิมนต์มาทางนี้บ้างก็ได้นะ <laughs> นะฮะเพื่อนๆมา standby กันบ้างหรือยังนะฮะตอนนี้ก็มี
นะฮะ
ทางตะวันออกก็มีจันทบุรีมาแล้วนะฮะ
ใช่นะครับเราขอขั้นเวลาการแจกรางวัลนิดนึง
เซนเทเรียล ครับผม
แค่นั้นเองนะฮะ
ช่วงนี้ก่อนที่จะรวบรวมเพื่อนๆได้นะขอจับเลขท้ายหางบัตรรถคันที่2ก่อนแล้วกันนะครับผม
คันที่2นี่เป็นอะไรฮะ
คันที่2เป็น
เข็นมาข้างหน้าเลยครับเข็นมาข้างหน้าเวทีเลย
อาเข็นมาข้างหน้าก่อนคัน
จะได้รู้ว่าแจกคันไหนก่อนนะฮะ
เชียงราย standby เลย ฮอนด้านันทิดานะฮะ รางวัลหางบัตรคันที่2นะฮะ
หยิบให้หมด
สีฟ้านะฮะ จุงไปหน้าเวทีเลยครับผม
นันทิดานะครับสีฟ้าด้วยนะครับผม
โอเค ครับผม วันนี้เราแจกแหลกแจกสะบั้น
ยังมีเวลาเหลืออีก30 วินาทีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ ส่งหางบัตรนะครับ
นะฮะ
เสียเปรียบ
ก็มาหย่อนกันทางด้านหน้าเวทีเลยนะครับเพื่อนๆที่มี
เฮ้ย
หางบัตรอยู่นะครับเรา เผื่อท่านจะโชคดีนะฮะผมไม่รู้ว่าใครโชคดีบ้างนะมาหย่อนนะมาวัดดวงกันเอานะฮะ
ผมเขียนได้ไหมเนี่ย <laughs> ผมเขียนได้ไหมครับเนี่ย
ยังทันยังทันไม่มายังทัน
ไม่เป็นไรผมให้เพื่อนๆคนอื่นดีฝ่า
สุดยอดครับผม
นะฮะ พี่ครับขอไฟโฟโล่ที่รถหน่อยครับคันที่จะแจกเลยข้างล่างฮะ
นะฮะอันนี้เป็นโครงการรถนำร่องคันที่2ของพวกเรานะฮะสามพระยานะฮะฮอนด้านันทิดานะคันแรกก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
นะฮะท่านไปเสียภาษีกันเอาเองแล้วกัน
ครับให้พี่โมดเป็นคนจับเลยครับผม โครงการนี้นี่เข้าโครงการเดียวกับรัฐบาลป่ะครับ
ใช่
โครงการเดียวกันใช่ไหมครับ
เราดึงแนวโน้มมา
<laughs>
นะฮะเดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะประธานนะหมอโมดนะฮะล้วง นะฮะเรามีการคนก่อนนะฮะมนุษย์ ไม่มีอะไรนะฮะแต่ท่านใดที่มีของมีอะไรอย่ากลั่นแกล้งกันนะครับผมก็รู้ว่าไสยศาสตร์มีจริงไม่เชื่ออย่าหดหู่นะฮะ1 2 3มา
อ่ะ
ได้มาแล้วนะฮะผู้โชคดี
แหมคนแก่สายตาไม่ดีเราอ่านให้ครับ พยายามเหลือเกิน
<laughs>
อะไรนะครับตัวถ่วงตัวถ่วง ใครรู้ตัวมาจากตัวถ่วงครับ
นะฮะคันนี้พร้อมเล่มทะเบียนนะครับผมพร้อมเล่มทะเบียนนะฮะ
ไหนขอกลุ่มตัวถ่วงหน่อยเร็ว กลุ่มตัวถ่วงครับไหน
ตัวถ่วงคลาสสิกครับ
ไม่ ตัวถ่วงมาไหม อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เราจะนับหนึ่งถึงวัน
ตัวถ่วงนะครับ
ฮันเดรดแล้วกัน
เบอร์โทรศัพท์แม่งเบอร์ที่อะไรวะเนี่ย
ผมเจอมา2 ลายแล้วพี่วาผมอ่านไม่ออก
อ่ะ
ต้องโยนให้พี่วาไป
เกรียงเกรียงเกรียงใครชื่อเกรียง เกรียงศักดิ์ตัวถ่วง อยู่ไหมครับ
เอาแสดงตัวด้วยครับผมตัวถ่วง
ไหนอาชิบหายเมื่อกี้แม่งชูมือกูก็มองมึงเหอะนี่มึงหลอกกูใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันมานี่แล้วเดี๋ยว
มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว
ไอ้กูมึงหลอกกูใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
แม่งหลอกกูถ้ากูเคิมเลย
โดนหลอกมาเยอะแล้วเกินมีมา
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
อะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
จำไม่ได้ครับ
อ้าว
อ่ะ โอเคเอาไปจำนำแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยมึงอะ ฮะ
ให้ไหมให้ไหมให้ไหม
มีใครค้านไหม
มีใครค้านไหม
ถ้าใครค้านมาแสดงตัวด้วยเอา
โอเคไม่ค้านครับให้เขาไปเลย
โอเคนะครับ
<laughs> มีบัตรมายืนยันแล้ว
เรา อยากแจกอะอยากแจกก็ง่ายๆเราสามพยาอยากแจกกว่านี้
ไม่ใช่เดี๋ยว นะ ถ้าไม่คัดค้านถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับเพราะว่า
นี่
นักข่าวจากช่อง3ช่อง7หายไปไหนหมดวะ
ทีวี PBS นะฮะขอเชิญด้วย
ไม่ต้องกลัวนะครับสื่อถ้ามาที่นี่เราจะไม่บังคับให้เป่านกหวีดครับไม่ต้องกลัว
ตอน
มาถ่ายรูปได้ครับ
นี้ที่เห็นก็อยู่ก็มีอะไรนิตยสารนวลนางมาถ่ายรูปอยู่ด้วย แล้วกุญแจมันอันไหนวะเนี่ย
ลองไปสตาร์ทก่อนครับสตาร์ทได้เปล่า แล้วอีกคันนึงครับพี่โมดอีกคันนึงเอาไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ทีมงาน เดี๋ยวเบรกหลัง
เอาไว้ก่อน
โอเค
นะครับผม
ได้ลุ้นร่วมกัน
รางวัลมาไกลเอาสักภาคก่อนไหมจะได้ไม่เสียเวลา
อ่ะภาคเหนือก่อนแล้วกัน
ภาคเหนือภาคเหนือ ไหนครับใครรู้ตัวภาคเหนือขึ้นมาก่อนเลยครับ
ตอนนี้ เชียงรายมา standby แล้ว
ภาคเหนือขึ้นมาเลยครับภาคเหนือ
มีใครไกลกว่านี้ไหม เชียงของ
ภาคเหนือครับภาคเหนือขึ้นมาก่อนเลยครับมีกี่คนครับ
อ่ะ ขึ้นมาเลยเชียงรายมาก่อนนะ สตาฟเอากุญแจไปลองดูมันอันไหนไม่รู้ไอ้คันหน้าเนี่ย เชิญนะฮะเชียงรายนะครับ เดินทางมาตั้งแต่วันไหนนะมาเจอผมวันศุกร์เนี่ย เดินทางมาตั้งเมื่อวานนะฮะอันนี้
ครับมานี่เลยครับมานี่เลยครับ อ๋อมีมา2คนนะฮะ
นะฮะเดี๋ยว
เชียงรายทั้งคู่
อ่ะโอเคเป็นอันที่รู้กัน นะฮะก็
ไม่ต้องกลัวนะครับขึ้นมาบนเวทีนี่ ได้ของที่ลึกกลับแน่นอนไม่ต้องกลัว เอาคนมาใกล้ก่อนดีกว่าอำเภออะไรครับผม
พี่วาเดี๋ยวให้พี่วาสัมภาษณ์นะฮะ
แม่ลาวครับ
แม่ลาว แม่ลาวนะครับ ทำไมแม่ลาวมันอยู่เชียงรายวะแม่ลาวไม่อยู่ฝั่งนู้นเหรอ นะครับแม่ลาวชื่ออะไรครับผม
ชื่อเลนไทยครับ
เลนไทยผมแม่งชื่อแนวมากเลยหน้าตามึงไม่ดีมึงยังชื่อเลนไทยเหรอ นี่ถ้ามึงหล่อได้ครึ่งกูนี่มึงชื่ออะไรวะเนี่ย นะครับอยู่กลุ่มอะไรครับผม
เดินเบาคลาสสิกเชียงราย
ขอเสียงตบมือให้กับเดินเบาคลาสสิกเชียงรายหน่อยครับ
ขอเสียงตบมือให้หน่อยนะครับนี่นะครับผม
สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับ เดินทางมากี่คนครับผม
คนเดียวครับ
คนเดียว มายังไงครับ
นั่งรถมาหาพี่
อ๋อนั่งรถมา
แล้วก็เอาดัสสัน
สุดยอดครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางมายังไงนะครับขอแค่คุณเดินทางมาเนี่ยแม่งก็โคตรใจแล้วครับนะครับจากเชียงรายถึงจะนั่งรถทัวร์มาที่นี่สำหรับผมนี่ใจสุดๆโอเคขอบคุณน้องมากครับผม
นะฮะ
เดี๋ยวรอก่อนครับผม
ขอบคุณทั้งสองกลุ่มเลยนะฮะ
อ๋อมี
เดี๋ยว
ให้2 ล้านเลย ไม่อันนี้เขามีรางวัลปลอบใจให้ครับพี่
รางวัลปลอบใจนะฮะแล้วก็เดี๋ยว
ลอตเตอรี่ 2 ล้าน เอ้ยมึงเอาไปดูเนี่ยเดือนไหนมันอาจจะเป็นธันวาปี 55 นี่โดนหลอกมาหลายคนแล้วนะ
นะฮะเดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะ ท่าน
<laughs> น้องมาจากไหนครับเชียงของ แนะนำตัวแนะนำกลุ่มนะครับ
ครับผมชื่อวิศรุตนะครับ จากกลุ่มบัวหลวงเชียงของคลาสสิกเชียงรายนะครับ
ขับรถมอเตอร์ไซค์มา
ขับรถมานะฮะอันนี้
โอ้โหขอเสียงตบมือดังๆหน่อยเร็ว
ขอเสียงตบมือให้กับเพื่อนเราหน่อยเร็ว
นะครับ
มิตรภาพไร้พรมแดนระยะทางไม่ใช่ปัญหานะฮะ
อ๋อมา3คันนะครับ
มา3คันนะฮะเมื่อวานนี้มาถึงก็อ่อนเปรี้ยเพลียแรงกันเลย
นะครับพี่หมอ มีน้ำใจให้นะครับ
เดี๋ยวนะเรียนเชิญนะฮะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะหนองชุมพลนะฮะท่านสยุมภูนะฮะแดงประดับนะฮะหรือรองโชคของเรานะฮะ
เล็กน้อยนะครับ
มอบให้กับรางวัลมาไกลภาคเหนือนะครับผม
โอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยครับ แล้วยังไงต่อยังไงต่อ
ภาคตะวันออกเลยแล้วกัน
ภาคตะวันออกครับผม ภาคตะวันออกขึ้นมาเลยครับจันทบุรี
มีใครมาไกลจากจันทบุรีมาแสดงตัว
นะครับได้ข่าวมาจากจันทร์นะครับ ใครมาจากจันทร์ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ แซนทูเรียครับแซนทูเรีย
แซนทิเรียจันทบุรีนะฮะ
ไม่มีจากที่อื่นเลยใช่ไหมฮะ
มีไหมครับ
ไม่มีตราดไม่มีแล้วนะฮะ โอเคครับผมเจอหน้ากันอยู่ประจำ
โอเค